สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน สถาบันการศึกษา และองค์กรด้านการวิจัยและการประดิษฐ์คิดค้นนานาชาติ สร้างสรรค์ผลงานสิ่งประดิษฐ์คิดค้น เพื่อสนับสนุนผลงานสู่การสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับนักประดิษฐ์ นักวิจัยไทย พร้อมก้าวสู่เวทีในระดับโลก การจัดงานวันนักประดิษฐ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แนวคิด ขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมด้วยสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ ยี่สิบสี่ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของคนไทย ในด้านการประดิษฐ์คิดค้นต่อการสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพ ออกสู่สายตาคนไทยและประชาคมโลก ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา